สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินมังกรพฤษภกันยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้เรามาทำหัวข้อรักแท้กำลังจะมาหรือคุณต้องรอไปอีกนาน ก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะ และขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดี นั่นได้แก่ขนมยูโรเค้กอร่อยทุกที่ ทุกเวลามีให้เลือกถึง เก้า รสชาติด้วยกันนะคะนำเสนอรสคัสตาร์ดรส marble choc รสเมลอนรสใบเตยรสกล้วยหอมรสนมฮอกไกโดรสคาปูชิโน่รสมะพร้าวแล้วก็รสสตรอเบอรี่นะคะ หาซื้อได้ง่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาห้างสรรพสินค้าทั่วไป หรือว่าร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ ยังไงกวางขอฝากขนมยูโรเค้กนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกับเพื่อนๆ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ให้การ support ช่องดูไพ่เล่าเรื่องกันมาอย่างยาวนานขอบคุณไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้นะคะ ช่องทางภายใต้การติดต่อกวางใส่ไว้ให้แล้วภายใต้คลิปนี้ แล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะ ชื่อโปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิต จะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจ สามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เอาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุดินมังกรพฤษภกันไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ รักแท้กำลังจะมาหรือคุณต้องรอไปอีกนาน Random สำหรับคนธาตุดิน เดี๋ยวเรามาพยากรณ์ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับราศีเกิดธาตุดินมังกรพฤษภกัน เพื่อนๆสามารถเช็ควันที่เกิดราศีเกิดได้ภายใต้คลิปนี้ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเป็นการพยากรณ์แบบไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเช็คได้ตลอดหรือถ้าหัวข้อนี้มีพลังงานที่ดึงดูดกับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาฟังได้เป็นนิทานเป็นเรื่องเล่าไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องอินมากนะ เพื่อนๆฟังไว้เป็นแนวทางเป็น guideline ก็พอเข้ามาฟังขำๆก็ได้นะคะเพลินๆเนาะอ่ะตามหัวข้อเลยนะคะรักแท้กำลังจะมาหรือคุณต้องรอไปอีกนานสำหรับธาตุดิน รักแท้กำลังจะมาหรือว่าธาตุดินต้องรอไปอีกนานอะสิบถ้วย รักแท้กำลังจะมาหรือว่าต้องรอไปอีกนาน Strength ถ้าใครมีแฟนแล้วนะถ้าใครมีแฟนแล้ว คนนี้แหละรักแท้ของคุณนะคะ คนนี้แหละรักแท้ของคุณถ้าหากว่าคุณมีแฟนแล้วนะ หกถ้วยเป็นความสัมพันธ์เดิมๆความสัมพันธ์เก่าๆความสัมพันธ์ที่มีความหมายมีความทรงจำที่ดีต่อกันด้วยนะไม่ใช่ความทรงจำแบบพังๆแล้ววนกลับมานั้นไม่ใช่รักแท้นะเอออันนั้นคู่เวรคู่กรรมแล้วนะต้องแยกให้ออกนะธาตุดินมันจะมี connection ความสัมพันธ์หนึ่งอะที่เป็นความทรงจำดีๆสำหรับคุณ อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เคยพลัดพรากกันไปเป็นสถานการณ์ที่เราไม่ได้ลงหลักปักฐานด้วยกันมันต้องแยกย้ายกันไปเติบโตหรือสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะจะมีการวนกลับมาใหม่แต่คนคนนั้นจะต้องเป็น connection ที่ดีสำหรับคุณจริงๆอาจจะมาในรูปแบบของแฟนเก่านะคะที่รักกันมากมันอาจจะมีปัญหาอะไรที่เราไม่สามารถไปต่อกันได้หรือคนคุยเก่าๆก็ได้คุณอาจจะมี connection คนคุยเก่าๆหลายคนนะธาตุดินแต่จะมีอยู่คนนึงที่คุณรู้สึกพิเศษมากๆแล้วความทรงจำระหว่างคุณกับเขามันเยอะมากด้วยนะคะ ไพ่หกถ้วย ต้องรอไปอีกนานไหม แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญเข้ามาเนาะ อืม เหมือน เหมือนธาตุดินเจอเนื้อคู่ของตัวเองแล้ว เหมือนเจอแล้ว คนที่คุ้นเคยน่าจะเป็นลักษณะคนที่รู้จักกันมาก่อน อ่า อาจจะเป็น เอ่อ ความสัมพันธ์ที่ตอนเนี้ยเราอาจจะยังไม่สามารถที่จะปะติดปะต่อความสัมพันธ์กันได้ แต่ความทรงจำดีๆระหว่างคุณกับเขาอะ มันก็เก็บเอาไว้แบบนั้น เราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้านะ เรากับเขาอะจะสามารถที่จะโคจรมาพบมาเจอกันได้ไหม แต่บางความสัมพันธ์ได้วนเวียนกลับมาแล้วนะ เออ บางความสัมพันธ์ได้วนเวียนกลับมาคบกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ที่เราจะได้กลับมาเจอกัน คนเราถ้าเป็นคู่กันต่อให้พลัดพรากกันไปอีกสักร้อยปีพันปี อันนี้ก็พูดเวอร์ไป ยังไงนะคะ ก็ต้องได้กลับมาคู่กันอยู่ดี กวางเปรียบเปยหมายถึงว่า ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่อะนะ ที่เราพลัดพรากกันไปอะ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า แบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค <laughs> ธาตุดิน โอเค เรามาดูกันนะคะ ว่าความรักตอนนี้ของคนธาตุดินเป็นยังไง แต่ถ้าคนที่แบบเพิ่งแต่งงานเนี่ย คนนี้แหละคู่คุณไม่ต้องคิดเยอะแล้วค่ะ ความรักตอนนี้ของธาตุดินเป็นยังไง มังกรพฤษภกันย์ ความรักตอนนี้ของธาตุดินเป็นยังไง มังกรพฤษภกันย์ Emperor Emperor สองไม้เท้า ความรักตอนนี้ Tower ไพ่ Hierophant เป็นความสัมพันธ์ที่ยืนยาวเนาะ แปดถ้วย แต่มีไพ่พลัดพรากไพ่เดินออกมาอีกแล้ว ถ้าเป็นลักษณะของคนโสดสนิทไม่สนิทนะ ที่มี love story เข้ามาเรื่อยๆอะนะ เหมือนคุณจะรู้เองอะ คุณสามารถตัดสินใจได้เองว่าคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเป็นคนที่ใช่หรือไม่ใช่ เหมือนกับที่ผ่านมาธาตุดินจะต้องเจอเหมือนสภาวะความสัมพันธ์ที่มันหนักหน่วงอะ สภาวะความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเป็นบทเรียนราคาแสนแพงสำหรับเราอะ เหมือนกว่าที่เราจะได้เจอใครสักคนนะคะ ที่ ที่ใช่จริงๆอะ มันเหมือนเราก็ ไป ไปเจอบทเรียนอะไรหลายๆอย่างผ่านมาเยอะมากๆเลย มันเหมือนเราพยายามที่จะมองหาใครสักคนที่ดีที่สุดสำหรับเรา ถ้าไม่นับจากความสัมพันธ์ในอดีตนะ อดีตดีๆ ความรักของธาตุดินอาจจะมีก็ได้ อาจจะมีใครสักคนที่อยู่ในใจเป็นความรักในวัยเรียนเนี่ย อย่างเงี้ย ในวัยอดีตอะ มันมีเรื่องเก่าๆเนาะ ความรักเก่าๆที่ ที่พลัดพรากจากกันมาค่ะ และหลังจากนั้นการที่เราแยกย้ายกันไปเติบโต มันเหมือนกับธาตุดินคุณก็พยายามเดินหน้าต่อกับตัวเองนะ เพื่อมองหาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวเอง คือเจอประสบการณ์ความสัมพันธ์แบบลองผิดลองถูกมาเยอะ จนกระทั่งนะคะ เหมือนเราถอดใจอะ ถอดใจที่จะไม่ ไม่ ไม่ข้องเกี่ยวกับเรื่องของความรักแล้ว เพราะเหมือนเราเจ็บมาเยอะ ล้มมาเยอะ แต่อย่าลืมนะ มันจะมีคนคนหนึ่งอะที่เป็นเรื่องราวดีๆต่อใจเรา อืม เป็นเรื่องราวดีๆในความรู้สึกของเรา ซึ่งคุณอาจจะคิดไม่ ไม่ถึงหรือไม่ได้คาดคิดแล้วล่ะว่ามันจะกลับมาเป็นไปได้อีกครั้งหนึ่งอะ ซึ่งเขาคนนั้นน่ะอาจจะเป็น เอ่อ คนที่แบบมีแฟนไปแล้วมีครอบครัวไปแล้ว หรือต่างคนต่างมีแฟนต่างคนต่างมีครอบครัวอย่างเงี้ย ซึ่งคุณก็อาจจะคิดไม่ถึงนะคะว่าวันหนึ่งมันจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้คุณกับเขาได้โคจร เออ กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ ไพ่จะกล่าวว่าแบบนั้น ขอดูไพ่แปดถ้วยซิ แต่ถ้าธาตุดินตอนนี้คุณโสดนะ บอกเลยว่าคุณยังไม่ได้เจอความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นรักแท้คู่แท้สำหรับคุณจริงๆ คือมันไม่ได้มีอะไรที่ตอบโจทย์ในชีวิตของคุณเลย แต่ถ้าคุณมีแฟนแล้วนะ ตามไพ่เลย แสดงว่าคนคนนี้ คนคนนี้วนกลับมาแล้วคนคนนี้ได้กลับมาคบกับคุณอีกครั้งแล้วคือคนที่ใช่เป็นคู่ของคุณแล้ว ถ้าคนมีแฟนก็คือแฟนของคุณนั่นแหละ คือคู่ของคุณนะคะ ขอดูพลังงานแปดถ้วยดีกว่า ราชาถ้วย แล้วก็มีไพ่อัศวินเหรียญ ประสบการณ์ความรักของธาตุดินนะ หลายๆ connection หลายๆรูปแบบความสัมพันธ์อะทำให้คุณอะมีประสบการณ์นะคะ ในการมองคนอะในการคัดคนในการเลือกคนเข้ามาในชีวิตอะ อืม ธาตุดินคุณไม่ได้ใช้ความรู้สึกในการเลือกความสัมพันธ์อย่างเดียวนะ แต่คุณใช้สติปัญญาในการมองคนด้วยอะ การที่คุณจะลงหลักปักฐานกับใครจริงๆ คือคุณต้องรู้แน่ชัดอะ ต้องสืบแน่ชัดว่าเขาเป็นคนอย่างไงนะคะ คือข้อมูลชีวิตเขาเป็นยังไง มันเหมือนกับว่าธาตุดินคุณต้องรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเขาทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีนะ คุณถึงจะเอามาตัดสินใจอะว่าคุณจะเลือกคนคนนี้คบไปในสถานะความสัมพันธ์แบบไหน ฉะนั้นธาตุดินจะเป็นคนที่มั่นคงในความรู้สึกของตัวเอง คือจะไม่คบใครโดยใช้หัวใจนำทางอย่างเดียว มันบวกหลายๆอย่างในองค์ประกอบคุณภาพชีวิตหรือคบแล้ว คบกันแล้วมันสามารถ support หรือช่วยเหลือทำให้ชีวิตมันเติบโตขึ้นไหม มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไหมนะ คุณจะมองลึกไปถึงตรงนั้นเลยอะค่ะ สถานการณ์ต่อไปความรักของคุณจะเป็นยังไงคะธาตุดิน สำหรับคนมีคู่เนี่ยคงจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ เพราะว่าคุณก็ได้เจอคู่แท้แล้วเนาะ <laughs> โอเคค่ะ สถานการณ์ต่อไปความรักจะเป็นยังไงเอ่ยธาตุดิน ราชาไม้เท้านะคะ สองดาบ ราชาไม้เท้าสองดาบ แล้วก็มีไพ่ The Fool ธาตุดินบางคนน่ะยังอยากจะเป็นอิสระอยู่ไหมอะ อะฮะ มันเหมือนเราเหนื่อย เราพอแล้วกับการตามหาความรักใหม่ๆ มันเหมือนกับว่าคุณจะไม่ทำอะไรเลย คุณ คุณจะไม่มี passion หรือไขว่คว้าอะไรทั้งนั้นในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะ ราชินีไม้เท้ามีไพ่คู่ soulmate มาด้วยธาตุดิน เออ ธาตุดินต่อให้คุณไม่ตามหา ถ้าจังหวะเวลามันจะมีใครเข้ามาเดี๋ยวมีมาเองอะ เอาจริงๆในเรื่องของคู่แท้ธาตุดินไม่จำเป็นต้องไขว่คว้านะ เดี๋ยวคนคนนั้นจะมาเอง หรือถ้าเป็นในลักษณะคนเก่าๆที่คุณเคยมี connection ดีๆต่อกันอะ เดี๋ยวคนนั้นเขาจะวนกลับมาหาคุณเองค่ะ แล้วคุณจะคาดไม่ถึงด้วย คุณจะคิดไม่ถึงด้วยว่ามันเป็นไปได้ด้วยหรอว่าเราจะได้มีโอกาสคบกันอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้มันอาจจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรไม่รู้ที่คุณกับเขาไม่ได้คบกัน อาจจะเป็น ต่างคนต่างมีแฟนหรือลักษณะแบบเขาคนนั้นมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีครอบครัวแล้ว ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะเราคงจะต้องตัดใจ คนนี้ไหมที่มี connection ที่ดีกับคุณนะคะแต่ไพ่ของการกลับมา มันเหมือนเขาจะกลับมาในลักษณะแบบที่คุณคาดไม่ถึง แบบที่คุณคิดไม่ถึง แบบที่คุณช็อกอะแบบที่คุณมองไม่ออกว่าเขาจะกลับมายังไงอะอ่ะปุบปับคุณก็ได้รับการสื่อสารได้รับการติดต่อจากเขาเลยอย่างเงี้ยอือหือน่าจะเป็นคนที่คุณตัดใจแล้วอะตัดใจมานานมากแล้ว อาจจะนานหลายปีแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเออมันคงจะเป็นไปไม่ได้แล้ว ส่วนคุณก็เหมือนกับพยายามหา story เรื่องราวความรักไปเรื่อยๆเนาะแต่มันก็ยังไม่มีใครใช่อะแต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนกับธาตุดินคุณพยายามที่จะหยุดในเรื่องนี้ก่อนไม่ไขว่คว้าอะไรทั้งนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์พอถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวมาเองนะคะ เรามาเปิดต่อเนาะเพราะอะไรอะเพราะอะไรเพราะสาเหตุอะไรธาตุดินจึงเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักมาโดยตลอดคะเพราะอะไรธาตุดินจึงเป็นคนที่ผิดหวังในเรื่องของความรักมาโดยตลอดห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าหนึ่งถ้วยนะคะ จริงๆความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาคนดีๆก็มีเข้ามานะ คนที่รักคุณจริงๆอะแต่คุณดันไม่รักเขาหรือเปล่า หรือคุณยังรู้สึกอะไรกับคนเดิมๆไหมล่ะธาตุดิน เออ คนในอดีตอะไรอย่างนี้ไหมอะสองเหรียญหลายสาเหตุนะเนี่ยทำไมธาตุดินถึงไม่สมหวังเนี่ยแล้วก็มีไพ่สิบดาบเฮ้ยจะบอกว่าธาตุดินไม่สมหวังซะโดยทีเดียวก็ไม่น่าจะใช่อะนะคนที่เขารักคุณจริงๆก็มีแต่แปลกตรงที่คุณไม่ได้รักเขาอาจจะไม่ได้มีความรักมากพอที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะสมหวังกับเขาได้เพราะคุณเองก็ไม่อยากฝืนใจตัวเองธาตุดินเป็นคนซื่อสัตย์กับใจตัวเองนะคุณมองว่าถ้าขนาดความรู้สึกของตัวเราเองเรายังไม่ซื่อสัตย์กับใจตัวเองเลยและเราจะสามารถซื่อสัตย์กับใครได้ถูกไหมฉะนั้นนะคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับใจตัวเองถ้าคุณรักคือรักถ้าคุณไม่รักก็คือไม่รักคุณเป็นคนตรงๆนะคือความรักคุณมีกี่เปอร์เซ็นต์กับเขาคนนั้นคุณก็จะบอกเขาไปตรงๆเลยว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะเป็นแฟนกันอืมหรือถ้าเป็นในลักษณะ feel แฟนมันก็เป็นแฟนกันได้ไม่นานอ่ะมันก็จะต้องมีเหตุให้แบบเลิกกันหรือมีเหตุให้คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ใช่เขายังไม่ได้ตอบโจทย์อะค่ะห้าไม้เท้าอีกอย่างธาตุดินเป็นคนที่บ้างานด้วยเป็นคนที่ทำงานแบบเยอะมากไม่ค่อยมีเวลาให้กับความสัมพันธ์เท่าไหร่คือถ้าจะมีเวลาให้กับความสัมพันธ์นะคือคนรักต้องร้องขอความสัมพันธ์นั้นต้องร้องขอคุณว่าเออมอบเวลาให้ฉันหน่อยนะแต่ส่วนใหญ่อะคุณจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นจะสนใจแต่เรื่องงานหนึ่งถ้วยจริงๆอะคุณมีความรักอยู่รอบตัวมีความรักกุมอยู่ในมือหรือบางทีมีคนคุยเข้ามานะคะจะเป็น love story ระยะสั้นระยะยาวก็แล้วแต่นะแต่ก็จะเป็นความรักดีอะอะที่เข้ามาแต่อาจจะมีเหตุอย่างที่ว่าแหละคุณไม่ได้มีเวลาหรือเหตุความคิดเห็นที่ที่มันไม่ตรงกันมันไม่สามารถไปต่อได้อะมันก็เลยต้องหยุด stop ความสัมพันธ์นั้นไว้อะสองถ้วยอืม เอ่อ สองถ้วยสองเหรียญแล้วก็มีไพ่สิบดาบนะคะ บางเรื่องราวความสัมพันธ์เอาจริงๆนะพูดตรงๆในปาธาตุดินอย่าโกรธกันนะอาจจะเป็นแค่บางคนเท่านั้นนะบางความสัมพันธ์ก็คือธาตุดินทำตัวเอง เอาจริงๆธาตุดินทำตัวเองเสียใจไหมธาตุดินทำตัวเองอกหักไหมล่ะ บางความสัมพันธ์เราก็เทนะเออรักกันอยู่ดีๆอย่างเงี้ยอยู่ๆคุณก็เทอยู่ๆคุณก็มีความคิดเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันต้องจบอ่ะ มันเป็นไพ่สิบดาบหรือบางความสัมพันธ์คุณอาจจะโดนกระทำด้วยก็ได้หรือบางความสัมพันธ์คุณก็ไปกระทำเขาเนี่ยมันเป็นวงจรวงกรรมวงเวียนไหม ที่เราไปทำเขาบ้างเขาทำเราบ้างอย่างเงี้ยมันก็จะสลับวนเวียนกันไปแบบนี้พอเราถูกกระทำเราก็จะรู้สึกว่าทำไมเราจะต้องเจอเวรกรรมแบบมีคนทำให้เราเสียใจอกหักในเรื่องของความรักทั้งทั้งที่เราเองก็เคยเทคนอื่นไว้โอเคไหมล่ะธาตุดินชัดไหมล่ะแบบเนี้ยนะจ๊ะ ธาตุดินธาตุดินอย่าโกรธนะอย่าตาทะบึ่งทะบึ้งทะบึ้งทะบึ้งทะตันนะบอกไว้ก่อนตามไพ่เลยเป็นแบบนั้นนะจ๊ะ อ่า โอเค ต่อนะคะต่อเรามาต่อกัน ชีวิตเนี้ยจะเจอรักแท้กับเขาบ้างไหมเอางี้ดีกว่าดูไพ่สิบดาบดูสิบดาบก่อนก่อนที่จะไป เอ่อคำถามต่อไปมาดูเนี่ยสิบดาบเนี่ยธาตุดินคืออะไร ไหนๆก็เปิดแล้วก็เปิดให้มันสุดๆไปเลยเนาะ สิบดาบมาบอกอะไรจ้าธาตุดิน เจ็ดไม้เท้า โอ้แต่ธาตุดินนี่เก่งนะเป็นคนที่ ยืนด้วยตัวเองได้ไวต่อให้เจ็บมาขนาดไหนโชคเลือกเลือดมาขนาดหนาดไหนเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ย คุณสามารถยืนได้ด้วยตัวเองอะ เอาจริงธาตุดินเนี่ยรับอะไรมาเยอะคือบาดเจ็บมาเยอะอดทนอะไรกับเรื่องราวชีวิตมาเยอะเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตเยอะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นหลากหลายประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณเป็นดั่งนักรบอะเหมือนเป็นแม่ทัพทัพหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือต่อให้โดนแทงอีกกี่กี่ครั้งฉันก็ไม่ตายโอเคปะเออต่อให้ใครใครทำอะไรฉันอีกกี่ครั้งฉันไม่มีวันตายจ้ะเจ็ดไม้เท้าคือลุกขึ้นมาสู้ลุกขึ้นมาสู้ได้ไวมันเหมือนคุณเป็นคนที่มีแหล่งพลังงานชาร์จแบตตัวเองไวอะแบบเป็นคนชาร์จไวเป็นคนปล่อยวางได้ไวถ้าอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าสิ่งนั้นอะไม่ได้ให้คุณค่าคุณคุณจะเป็นคนที่ตัดโดยทันทีเลยนะ เอออาจจะมีนั่งดราม่าอาจจะมีนั่งร้องไห้บ้างแต่ธาตุดินเป็นคนไม่จมนะคะ อ่ะชีวิตเนี้ยจะได้เจอกับรักแท้บ้างไหม อย่างที่บอกไปนะถ้าคนมีคู่เนี่ยคุณเจอแล้วถ้าคนมีคู่คนที่วนกลับมาอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าดั้งเดิมอะไรเงี้ย ในวัยเรียนความสัมพันธ์ในอดีตอะไรก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคน connection ที่ดีกับคุณก็แล้วกัน แต่ถ้า connection เก่าๆไม่ดีอะคุณไม่ต้องเอามานะบอกไว้ก่อน <laughs> มันจะไม่ใช่คู่แท้นะจ๊ะถ้าคู่แท้มันจะต้องเป็นความทรงจำที่ดีอะนึกถึงทีไรก็ทำให้มีความสุขนั่นแหละค่ะคนนั้นแหละค่ะคู่คุณ ต่อมาดูกัน ชีวิตเนี้ยธาตุดินอะจะได้พบเจอกับรักแท้กับเขาบ้างไหมคะเนี่ย จะได้พบเจอกับรักแท้กับเขาบ้างไหมเอ่ยธาตุดิน ราชินีดาบ The World นะคะ สี่ถ้วย โอ้ รักแท้มีเข้ามาเยอะมาก มีคนรักคุณจริงๆเยอะมาก เอาจริงๆ จะเป็นเนื้อคู่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เขารักคุณด้วยใจจริง เหมือนกับมีหลายคนที่พยายามทำเพื่อธาตุดินด้วยนะ เท่าที่ดู เออ แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกรัก ไม่ได้รู้สึกแบบ ฉันจะมีใจอะไรให้เขาเลย หรือการตอบแทนที่เขามอบความรักให้ฉัน ฉันไม่จำเป็นจะต้องตอบแทนด้วยสถานะใดๆไง บางคนเขาคาดหวังที่อยากจะเป็นแฟนกับคุณน่ะ แต่คุณก็วางสถานะในรูปแบบที่มันไม่ใช่แฟนน่ะ มันเหมือนกับว่าเราโกหกตัวเองไม่ได้อะ ต่อให้เขาดียังไง ถ้าใจเราไม่ไปใจเราไม่รัก เราจะมาโกหกตัวเองเพื่อให้ความหวังเขา เราก็ไม่ยอมทำบาปเหมือนกัน โอเค เราอาจจะต้องเป็นคนพูดตรงๆ เพื่อทำให้ใครบางคนเสียใจ เออ ให้ตัดใจไปจากเรา คุณรู้สึกว่าการพูดตรงๆ แบบไม่ประนีประนอมเนาะ มันอาจจะเป็นผลดีทั้งสองฝ่าย ไม่คุณแล้วก็เขา เขาเองก็จะได้ move on ได้ไวไง คุณเองจะได้ไม่ต้องมารู้สึกลำบากใจ พยายามที่จะรักใครทั้งๆที่ใจมันไม่ได้รัก อ่ะฮะ อืม รักแท้มีเข้ามานะ แต่เหมือนกับธาตุดินเป็นคนที่แบบ คือไม่เก็ตอะ ไม่เก็ตในความรักที่เขาให้เราอะ หรือมันไม่ใช่รูปแบบความสัมพันธ์ที่เราต้องการ อืม คุณน่าจะมีในลักษณะเพื่อนเยอะไหม คนคุยของคุณหลายคนที่ ที่เคยเป็นคนคุยกัน หรือเคยเป็นความสัมพันธ์ในอดีต อย่างเงี้ย อาจจะเป็นเรื่องราวสั้นๆ อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ก็กลายเป็นเพื่อนของคุณ <chuckles> เป็นเพื่อนสนิทก็มี หรือ อ่า เป็นเพื่อนร่วมงานอะไรก็มี แต่เคยมี connection ความสัมพันธ์ในรูปแบบความรักอะไรกันมาแบบนี้ค่ะ ก็มี หรือคนคุยบางคนนะคะ ที่คุณ อ่า เหมือนวางเขาไว้ในสถานะเพื่อน คนคุยบางคนของคุณในอดีต ก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว ซึ่งคุณก็โอเคยินดีกับเขาด้วยว่า เออ เขาได้แต่งงานมีครอบครัวมีความสุข แต่อดีตที่ผ่านมาเหมือนเขาให้สิทธิ์คุณเลือกก่อนไหม เออ ให้สิทธิ์คุณได้เหมือนกับมีเรื่องราวกับเขาก่อนนะ แต่คุณรู้สึกไม่เก็ตไม่โอเค ก็โอเค ความสัมพันธ์ก็ยุติความสัมพันธ์แล้วเขาก็ไปมีชีวิตที่ดีแบบนี้หรือเปล่าล่ะธาตุดิน โอเค จะบอกว่าธาตุดินคุณเองก็เสียคนดีๆไปเยอะนะ แต่คุณไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเราไม่คว้าเอาไว้อะ คนดีๆ ทำไมเราถึงแบบไม่รู้สึกรักคนดีๆบ้าง เราเป็นบ้าอะไรอะธาตุดินทำไมเราแบบไม่รู้สึกรักคนที่เขาดีกับเรา อย่างเงี้ย หรือคุณจะเจอสถานการณ์ที่ย้อนแย้ง เราจะไปรักคนที่แบบไม่ได้ทุ่มเทให้เราเหมือนกับที่ใครต่อใครเขาเคยทุ่มเทกับเรามา ทำไมโชคชะตานะคะ หรือจักรวาล คุณอาจจะรู้สึกมันไม่ได้ยุติธรรมอะที่เราจะต้องเจอสถานการณ์ที่มันย้อนแย้งอะ เออ เหมือนกับที่ผ่านมาคุณจะได้ความสัมพันธ์แบบฟีลกิ๊กอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าธาตุดินไม่เจอรักแท้นะ เจอรักแท้เข้ามา คนที่รักเราจริงๆอะมีเข้ามานะคะ แต่คุณน่ะไม่ชัดเจน เออ เราจะรู้สึกในรูปแบบอื่นมากกว่า อ่ะทีนี้มาดู คนที่เขาจะเข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณน่ะ จะต้องมีลักษณะแบบไหน ขอเปิดไพ่หน่อย เขาจะต้องมีลักษณะแบบไหนคะธาตุดิน ลักษณะคู่แท้ธาตุดินนะ หกไม้เท้า Devil มีไพ่ มีไพ่ลักษณะแบบต่างชาติด้วยนะ เอาจริงๆมีลักษณะต่างชาติด้วย เป็นลูกครึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีลักษณะแบบคนเก่าคนเดิมด้วยอะ จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก่าก็ได้นะ อาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราคุยด้วยแล้ว แล้วเรารู้สึกผูกพันเหมือนเราเคยรู้จักกันมาตั้งแต่นานแล้วอะ ตั้งแต่อดีตชาติหรืออะไรก็ไม่รู้ คือมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลย คือเราไม่เข้าใจว่าทำไมเราคุยกับคนนั้นแล้วเรารู้สึกแบบผูกพันขึ้นมา หรือรู้สึกชอบขึ้นมาแบบที่มันหาเหตุผลไม่ได้อะว่าทำไมจึงต้องเป็นแบบนั้นอะ อดีตชาติก็ได้ คนรักในอดีตชาติก็ได้นะคะ Judgment ธาตุดินบอกว่าถ้าเป็นคนรักในอดีตชาติก็ไม่รู้ว่าป่านนี้เขาเกิดหรือยัง หรือเป็นวุ้นอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ <laughs> โอเค มาดูสิ เขาเป็นคนลักษณะยังไงคะ The Sun เป็นคนมีชื่อเสียงด้วยนะ เป็นคนมีชื่อเสียง แล้วก็มีไพ่เก้าดาบเข้ามา ลักษณะของเขาเหรอ ก็มองว่าเขาเป็นคนที่มีพบเยอะ มี connection เยอะ แล้วถ้าดูผิวเผินเขาอาจจะเหมือนคนเจ้าชู้หรือเปล่า ธาตุดิน เออ เป็นความสัมพันธ์เก่าก็ได้นะ อย่างที่บอกไปจะต้อง แต่จะต้องเป็นความสัมพันธ์เก่าในเชิงที่ดี ในเชิงที่เคยผูกพันกันมาเมื่อในอดีตอะ เออ คนเก่าที่แบบหายไปนานมากๆอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นไปได้นะ แต่ถ้าคุณไม่ได้มี connection เก่าที่ดีก็คือตัดทิ้งไปเลย ก็คือมันไม่มี คือมองหาคนใหม่ได้เลย แต่กวางมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ ถ้าคุณได้พบได้เจอเขาแล้วอะ คุณจะรู้สึกผูกพันแบบแปลกๆอะ เออ แล้วคุณก็จะรู้สึกเหมือนแบบเขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกและการใช้ชีวิตของเรามากๆ ในแบบที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยนะ ธาตุดินเป็นคนที่ไม่ไม่ให้ใครมามีอิทธิพลเหนือความรู้สึกของคุณได้ง่ายๆนะ แต่ถ้ามันมีแบบนั้นเข้ามาก็แสดงว่าคนนี้จะต้องเป็นคนที่เจ๋งจริงๆ แล้วมีแนวโน้มที่จะเป็นคู่แท้ของคุณด้วย เขาอาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้ ลูกครึ่งต่างชาติ จะครึ่งฝรั่งครึ่งเจ๊กครึ่งจีนได้หมดเลยนะคะ เอาเป็นว่าขอให้เป็นลูกครึ่ง หรืออาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ อืม แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคู่แท้ของคุณกำลังจะมา <chuckles> ธาตุดินมาดูกันนะคะว่า แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคู่แท้ของคุณกำลังจะมา ธาตุดิน แปดเหรียญ มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวหรอก เราอาจจะมีอาการแปลกๆ ลักษณะแบบไม่เคยโหยหาใครก็รู้สึกโหยหาผิดปกติอย่างเงี้ย เออ มันจะมีอาการแบบนั้น เหมือนถ้าเขาไม่ตอบแชทตอบไลน์อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับเรา เราจะรู้สึก เราจะเก็บความรู้สึกเอาไว้ มันจะมีความรู้สึกอะไรบางอย่างบอกเรา เราไม่เคยเป็นแบบนี้นะ อ่า ธาตุดินเป็นคนไม่ง้อคนนะจ๊ะ แบบไม่ตอบ ไม่ตอบแชท ฉันก็ไม่ตอบ ไม่ได้ให้คุณค่าขนาดนั้น ไม่ได้สำคัญกับฉันขนาดนั้น คุณจะแบบ คือไม่ไปยึดติดกับตรงนั้นนะ แต่ถ้าใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยึดติดเขาคนนั้นได้ นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่เลย สัญญาณว่าเขาคนนั้นอาจจะเป็นคู่ของคุณจริงๆก็ได้นะ แต่ถ้าคุณปล่อยวางอะไรได้ไวๆ อันนั้นไม่น่าจะใช่ อันนั้นน่าจะแบบว่าไปแล้วไปเลยไหม ธาตุดิน มีไพ่ Hermit สัญญาณนะคะ สัญญาณ สามเหรียญ คุณจะรู้สึกว่าเวลาที่เขาตอบแชทกลับมา หรือมีปฏิกิริยาอะไรกลับมากับเรา เราจะรู้สึกดีใจอะเราจะรู้สึกอยากคุยกับเขานานๆ อยากจะคุยแบบแบบคาสายกับเขาเลยนะ เนี่ยไพ่ลักษณะเนี่ยแปดเหรียญแปดเหรียญแปดดาบ Hermit สามเอ่อสามเหรียญเด็กเหรียญเนี่ยอยากจะคุยกับเขานานๆ อยากจะคาสายกับเขาคือเราพยายามจะหาเรื่องคุยกับเขาอยู่เสมอ เนี่ยมันคืออาการของคนแบบว่าเออคนนั้นน่ะน่าจะเป็นคู่แท้ของเรา มันจะเป็นสัญญาณบ่งบอก เราก็ดูความผิดปกติของเราสีธาตุดิน คุณน่ะรู้จักตัวเองดีว่าคุณเป็นคนยังไง แต่ถ้าอะไรก็ตามที่มันเป็นนิสัยที่ฉีกกรอบไปจากความเป็นเราอะแล้วคนคนนั้นอะทำให้เราเป็นอีกแบบนึงได้อะเออนั่นแหละมีแววที่เขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ มันจะมีแรงดึงดูดกันเองโดยปริยาย ถ้าใครที่ไม่ใช่เนื้อคู่เรา มันมันมักจะไม่ค่อยมีแรงดึงดูดอะไรกันหรอก แต่เขาก็ต้อง action กับเราด้วยนะคะธาตุดิน โอเค เรามาดูบทสรุปกันนะคะ บทสรุปความสัมพันธ์ค่ะ เปิดหน่อยซิว่ายังไง บทสรุปเด็กดาบ <coughs> ราชาเหรียญ สี่ไม้เท้า อุ้ยมีไพ่แต่งงานมาด้วยนะ ชาตินี้เราได้แต่งงานนะธาตุดิน เออ มีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสได้สร้างครอบครัวนะจ๊ะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาหน่อยเดทนะ เดทอาจจะใช้เวลานิดนึง มีไพ่เดทเข้ามา แล้วก็มีไพ่ห้าเหรียญเข้ามา <laughs> โอเค บทสรุปนะคะ ธาตุดิน เรื่องของความรัก ถ้าคุณตามหาคุณจะไม่เจอ แต่ถ้าคุณหยุดวิ่งไล่ตามแล้วคุณจะเจอ เอาเป็นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่ของเรา เขาจะเป็นคนเดินเข้ามาหาเราเอง เขาจะทำให้เรารู้สึกเองในแบบที่เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้ ถ้าวันนี้คุณยังไขว่คว้าในความรักอยู่ ไพ่บอกว่าคุณจะไม่เจอนะ ไพ่บอกว่าลองหยุดวิ่งไล่ตามดูนะคะ คืออาจจะไปโฟกัสงานหรือใช้ชีวิตของเราไปในประจำวันน่ะ ตามปกติเลยโดยลืมคิดในเรื่องของความรักไปเลย แล้วคนคนนั้นจะมาเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าเป็นคนเก่าคนเก่าจะกลับมาเองค่ะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆ กวางมองว่าสถานการณ์ที่คุณมีไปวันๆน่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งคุณจะเจอคนคนนั้น โอเค เนื้อคู่ของคุณอาจจะตามหายากหน่อย เรียกว่าไม่ได้ตามหาดีกว่า ก็คืออาจจะเจอยากหน่อย เราเป็นคนเจอยาก แต่สุดท้ายเราจะเจอนะ โอเคไหมล่ะ นะคะ <laughs> อ่ะมาดูราศีที่เกี่ยวข้องกันนะ ว่ามีราศีใดได้บ้าง กวางเห็นเป็นชาวพิจิก เห็นเป็นชาวกันนะคะ เห็นเป็นชาวมังกร อ่า เห็นเป็นชาวอะไรอีกเอ่ย เห็นเป็นชาวสิงห์ เห็นเป็นชาวเมษนะจ๊ะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย